ให้ให้ปีเป็นผู้ความสามารถของเธอ ขอคนหน่อยฮ่าฮ่า คนหน่อยนะฮะ คุณรู้จักผ้าขาวม้าไหมฮะรู้จักใช่ไหม แต่นี่ไม่เกี่ยวกับหมวดผ้านะ ฮะพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยนะฮะอาจารย์ผมขอชุดคำหน่อยครับ อ่าคุณมีชุดคำไหมนะคุณเลือกชุดคำไหนฮะชุดคำนี้เนาะ ชุดคำนี้เนาะโอเค ครับ
ถ้ายังได้อีกจะหมดแถวแล้วนะ
ประกาศเลยไหมครับ ประกาศเลยไหมพี่เจ
เดี๋ยวเอาประกาศเลยครับมาฮะ
อ่า เดี๋ยวพี่เปิดให้
ท่านแรกนะครับผม
ครับผม
บี หนึ่งถึง บี ร้อยครับผมเชิญ
อยากเล่นด้วยเลยหมดแม่
บี สิบสองครับผม
บีสิบสองอ่า โอเค
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับอ่า
ท่านที่สอง
บีล็อกแล้วจริงๆอ่ะ
ใกล้ๆ B เลย ดี สิบสองครับเลขเหมือนกันครับ
ดีสิบสอง คุณนะ ดีสิบสองอ่าต่อมาครับ
หมายเลขต่อไปสี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้า โอเค แล้วก็เหลืออีกสองท่านนะครับ อุ้ย
ต่อไป บี ยี่สิบนะครับผม
บียี่สิบครับอ่า สุดท้ายนำหน้าด้วยนำหน้าด้วยตัวสอนอะไร
ตัว C ครับ
ตัว C
โอ้สะดุ้งเลยสะดุ้งเลย
C เลยฮะ
สี่สิบครับผม
สี่สิบ
เย
อ่าโอเค
้
พี่พี่บิลลี่ครับปกติผมเห็นเวลาประกาศทุกคนจะแบบอยากให้เป็นเราใช่ไหมพี่บิลลี่จะประกาศ
อย่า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 
จริงเหรอ อ่ะโอเคนะครับอ่ะในโหมดนี้เป็นโหมดของชุดเหมือนเดิม
มา ชุด
ถ้าเหมือนเมื่อคืนเมื่อสักครู่คุณได้ฟังไหมไหมฮะ
เล่นยังไงนะ
โอเคเดี๋ยวเรียนเชิญผู้โชคดีมาด้านบนเวทีครับ
อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กติกาเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายอีกหนึ่งรอบนะก็คือเรามีเวลานะครับอยู่สองปีซึ่งผู้เข้าแข่งขันฝั่งนี้จะต้องใช้ท่าในการใบ้คำ
ครับ
กับคำที่คุณเห็นตรงนี้โดยห้ามเอ่ยชื่อออกมาและคุณสองคนต้องทายให้ถูกในเวลาที่กำหนดโอเคไหมฮะ โอเคไหม
สบายครับ
สบาย อ่ะ อ่ะพร้อมไหมคุณพร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมไหมสามสองหนึ่งเริ่มครับ อ่า
ผ้าขาวม้าผ้าเช็ดตัว
อ่า
ผ้าขนหนู
ถูกต้อง โอ้ยเก่ง โอ้โหอ่า
สบงสบาย
คืออะไรคืออะไร
จีวรจีวร
ไม่ใช่จีวรอะไรฮะ อะไรฮะ
ลำไทยลำไทยอะไรนะ
มีคำว่าไทยมีคำว่าไทยอะไรไทย
สบายสบายเหรอ
ไปรำไทยหรือเปล่า
อะไรไทยอะไรไทยมีคำว่าไทย
ผ้าไหมไทย
ไม่ใช่ฮะ
ถูถูไทย
ข้าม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 
ข้ามข้ามข้าม
ข้าม
อ่ะ อ่ะคุณบอกไม่ได้นะ อ่ะโอเคฮะ
ผ้าพันคอ ผ้า
มีสามพยางค์อันนี้มีสามพยางค์ เออเออ
ชุดสูทเหรอครับ
มีคำว่าชุดนะ ห้ามบอกนะ
ผ้าขาวม้า
ไม่ใช่ผ้าขาวไม่เอา ชุดอะไร
ชุดราตรี
นี่ทำไมคุณรู้ อ่า
อ่ะชุดว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำถูกต้อง
ชุดว่ายน้ำเพราะว่า ผ้าม่าน
คิดว่ากันแดด
อ่ะ
จีวร เอ่อสบาย
ผ้าไทย ผ้าไทยครับ
ไม่ใช่ฮะ
ชุดดนตรีไทย
ผ้าไทยลายคอเต่า
ไม่ใช่
ชุดลำไทยชุดลำไทย
ไม่ใช่ฮะ
ชุดเปิด ข้ามก็ได้
เหลือเหลือคำเดียวแล้วอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 
เหลือเร็วเหลือสิบห้าวิ สองพยางค์สองพยางค์มีคำว่าไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าชุดไหมไทย
อะไรนะ ชุด
ชุดไหม ไหมไทย
ลำไทย
ชุดชุด
ชุดไทย
โอเค
โอ้โหสุดยอดมากเลย
เรียกได้ว่า
ขอบคุณนะ
เป็นเกมที่ ลำบากทุกคนเหลือเกิน เข้ากันไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยอ่ะเราได้ผู้ชนะไหม เท่ากันเอาไงดีเท่ากันอ่ะเดี๋ยวขอเชิญนะครับทั้งสองท่านขึ้นบนเวที
เมื่อกี้เขามีคนช่วยเยอะมากเลย
จริงเหรอ
หยอกหยอก
นี่
อ่ะ
นี่ขนาดช่วยแล้วนะพี่
เนื่องจากเสมอกัน
หมายถึงว่าไม่รู้จริงๆไม่รู้
อ๋อโอเค
เนื่องเนื่องจากเสมอกันเอา
จริงๆ
เท่ากันเลยเหรอคะเท่ากัน
ไงดีเท่ากันเลย
ขอยิงฉุบไหมล่ะ
เอางี้ดีกว่า
อ๋อที่เล่นมาเมื่อกี้ศูนย์เลยใช่ไหม
ศูนย์เลยศูนย์เลยเอางี้เอางี้เนื่องจากเสมอกันงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตให้รางวัลทั้งสองทีมเลย
เย
อ่า
้
โอเคนะซึ่งรางวัลของเรานะครับทีมที่ชนะจะได้ถ่ายรูปหมู่บนเวทีนั่นเองงั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้เริ่มเล่นเกมทุกท่านอีกหนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวทีมงานเราจะถ่ายให้นะครับ ได้ครับ ขึ้นทีละขึ้นทีละชุดนะฮะ ครับผมได้เลยครับ โอเค อ่า อ่ะตากล้องของเราครับพี่หมวกแดงครับ โอเค โอเค สามสองหนึ่งโอเคได้ไห โอเค โอเคฮะ โอเคอยู่ด้านหน้านะครับ โอเค โอเคครับมองกล้องตรงกลางนะครับ พี่คนหมวกสีแดงนะครับสามสองหนึ่ง เย้ โอเคครับเอาละครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เชิญลงด้านได้นะครับ
เยี่ยมมากๆเชิญเลยครับ
โอเค อ่ะอีกห้าท่านที่เหลือครับ เรียนเชิญได้เลยครับ
ขอบคุณนะครับ
ชุดไทยคุณคุณบุญนางมากเลยชุดไทย
ชุดไทย
ชุดไทยชุดผ้าไทยเอาไปแล้ว โอเคครับเชิญตรงกลางได้เลย โอเคฮะ เหมือนเขาถ่ายกันอยู่สองคนนะ ไหลที่ว่างนะ ผมยืมโอบหน่อยได้ไหมฮะ โอเคครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวเชิญครับ เดี๋ยวได้เชิญได้เลยครับ อ่าเป็นไงบ้างผ่านไปแล้วสองเกม รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกหนูรู้สึกหนูจริงจังที่สุดเลย
จริงจังที่สุดเลย
จริงจังกว่าอ่านหนังสือสอบ
แต่พี่ว่าคนที่จริงจังคือใครรู้ไหม
ค่ะ
โซนี่
ฝั่งนี้คือจริงจังมาก
คือไม่ใช่จริงจัง
จริง
ลุ้นด้วยเอ้ยอีกนิดเดียวโอ้โหอีกนิดเดียวเติมมาทำไมอีกนิดเดียวแค่นี้เองถูกต้องไหมฮะนะฮะแต่ว่าสนุกนะสนุกว่าเป็นอีกหนึ่ง moment ที่สนุกมากจริงแต่นอกจากเกมของเราในวันนี้ครับได้ข่าวว่าทั้งสี่คนก็มี ความพิเศษมาจากจะมามอบให้ให้กับทุกท่านถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่
อ๋อด้านหลังซิกเขาที่บอกว่าแต่รูปที่เราถ่ายไว้ให้นะครับเราจะลงใน Twitter นะครับสามารถไป search ได้นะครับโอเค วันนี้พร้อมไหมครับกับโชว์สุดพิเศษที่คุณซีโอตั้งใจทำมามากเลย
พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมนะ
พร้อมครับ
พร้อมนะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับมอบเวทีนี้ให้กับทั้งสี่ท่านเลยครับขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยครับ